สวัสดีครับวันนี้ผมช่างริส Smile IT Service นะครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับเครื่องตัวเอ่อเป็นจะเป็น MacBook Pro Model เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผม ก็อาการที่มาเนี่ยคือเครื่องเปิดติดแต่ว่าไฟ จอไม่ทำงานนะครับ ก็หลังจากแกะเช็คเครื่องแล้วเนี่ย พบว่ามันจะมีลายไฟที่เป็นไฟเลี้ยงจอมัน ไม่ทำงานอยู่นะครับก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าฟิวส์นะครับผม ที่ไม่ทำงานทำให้ไฟไม่สามารถข้ามไปเลี้ยงจอได้นะครับ ก็ตอนนี้ทำการเปลี่ยนฟิวส์ตัวที่มัน ส่งไฟไปเลี้ยงจอเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำให้เครื่องเนี่ยสามารถเปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องต่อจอนอกในการใช้งานนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่ อาการที่มันเปิดติดไม่ขึ้นภาพและต่อจอนอกออกก็จะอยู่ในส่วนของตัวเมนบอร์ดแล้วก็จะเป็นของตัวหน้าจอที่มีปัญหาอยู่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสองอาการนี้ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว MacBook เปิดติดไม่ขึ้นภาพหรือ เปิดติดจอได้ก็ ยังไงลองส่งเข้ามา ให้ตรวจเช็คได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยให้ตรวจเช็คให้นะครับ ก็ยังไงช่างที่ขอฝากร้าน Smile ที Service ไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ร้านมีทั้งหมดสิบสาขาแล้วนะครับผม ก็ location แต่ละสาขาสามารถ search ค้นหาบนเว็บไซต์ สไมล์ทีเซอร์วิส ดอท คอม ได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปช่างที่ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างที่ขอสรุปงานคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะส่งงานให้ ลูกค้าไปใช้เครื่องต่อนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ